สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวง ของราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะจ๊ะ ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนราศีพิจิก เดือนนี้การงานการเงินและความรักของคุณเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปนะจ๊ะว่า ผมไม่อิงลัคนานะครับ ผมยึดตามเดือน โทษทีครับผมกำลังงงว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไร ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ผมกำลังงงว่าโทรศัพท์มันเกิดข้างอะไรขึ้นมาอีก นะครับ มันส่งข้อความเตือนอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ นะ โอเคครับ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ผมไม่อิงลัคนานะจ๊ะ ไม่อิงลัคนา ยึดตามหลักเดือนไทย ถ้าคุณเกิดเดือนไทย คุณเกิดเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่าจะต้นเดือนปลายเดือนหรือต้นเดือน ต้นเดือนปลายเดือนหรือกลางเดือน ยังไงก็ตามแต่ผมยึดตามเดือนไทยนะผมยึดว่าคุณเกิดเดือนพฤศจิกายน คุณก็มาดูคลิปราศีพิจิกนะครับ ไม่ว่า แมวจะดื้อขนาดไหนนะครับแป๊บนึงครับ <laughs> ครับผม โอเคครับ ราศีพิจิกมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนยึดตามหลักเดือนไทยนะครับ การงาน การเงินและความรักชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เป็นอย่างไร เดือนเมษา สำหรับผู้ที่ มีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงาน หรือว่าปรารถนาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานที่จะหมายถึงว่า อยากโยกย้าย อยากเปลี่ยนแปลง อยากมีอะไรใหม่ๆทางด้านการงานนะครับ ผมคิดว่าเดือนนี้นะครับ เดือนนี้มีโอกาสนะครับ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาหรือไม่ที่จะโยกย้ายหรือจะเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับการงาน ผมคิดว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง หรือเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน หรือย้ายที่ทำงานเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้ ผมไม่รู้นะว่าคุณปรารถนามันหรือเปล่า บางคนก็ปรารถนา บางคนก็ไม่ปรารถนา แต่ว่าไม่รู้เพราะว่าผมได้ไพ่ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงมันไม่ได้มีไพ่ร้ายที่เกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้นผมอาจจะตีความว่าบางคนอาจจะถูกโยกย้าย อาจจะถูกสับ ให้เปลี่ยนตำแหน่ง อาจจะถูกให้ เปลี่ยนรูปแบบการทำงานแบบเป็นรูปแบบอย่างอื่นที่เราบางทีเราถนัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือบางทีเราก็ไม่ถนัดนะครับ แต่ว่า ก็ มันแรกๆมันก็ต้องเหนื่อยเนาะแรกๆเราก็ไม่อยากโยกย้ายบางคนไม่ปรารถนาที่จะโยกย้ายไงแต่ก็ว่าถูกย้ายถูกเปลี่ยนตำแหน่งถูกอะไรก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่พอทำไปมันก็พอไปได้นี่หว่า มันก็ได้มันก็สนุกดีมันก็พอรับได้ มันไม่ได้ทุกข์ใจอย่างที่เราคิดเพราะว่าผมดูจากไพ่แล้วไพ่มันไม่มีไพ่ร้ายนะครับแม้บางทีจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้าบางคนปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วปรารถนาจะโยกย้ายปรารถนาจะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรอยู่แล้วก็เข้าทางคุณเลยนะครับเดือนนี้มันเข้าทางคุณเลยคุณมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายตำแหน่งบางอย่างบางที่บางทางหรือโยกย้ายหรือถ้าอย่างมากถ้าไม่ได้ย้ายไปไหนก็อาจจะได้ย้ายโต๊ะทำงานย้ายตำแหน่งอะไรคือเปลี่ยนจากทำงานด้านนี้คือเราทำงานที่นี่อยู่แล้วก็เปลี่ยนไปทำงานแบบ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งทำงานที่เก่าแหละทำงานที่บริษัทเดิมหรือ ที่ทำงานเดิมแหละแต่เราไปอยู่ตำแหน่งอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นลูกจ้างเขาหรือเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกน้องเขาเป็นเบ้เขาอะไรอย่างเงี้ยแหละนะที่ไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะ ถ้าคุณมีโครงการอะไรอยู่นะมันกระท่อนกระแท่นก่อนมาก่อนหน้านี้เดือนนี้มันมีวี่แววนะผมใช้คำว่าวี่แววนะวี่แววของการ เราแบบมองเห็นแล้วว่าเราจะไปช่องไหนต่อเราจะเดินทางไหนต่อเราจะแบบ ทำยังไงต่อเพราะว่าเดือนนี้มันมีไพ่การเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คิดว่าอยากให้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรก่อนหน้านี้มันน่าจะเบาบางลงนะครับมันน่าจะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับการงานนะแล้วก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับขอภาวนาให้พบความสุขเกี่ยวกับการงานนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ อย่างว่าเนาะลูกน้องเขา ก็ เราก็ยืดแข้งยืดขาไม่ค่อยได้แต่ว่าเรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดนะครับเจ้านายจะให้ไปไหนให้เจ้านายจะให้ทำอะไรเราก็ต้องทำนะเพื่ออนาคตของเราเองนะครับส่วนผู้ที่ ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวมีอาชีพส่วนตัวอยู่แล้วมีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็นเจ้านายตัวเองค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะหรือขายของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวของตัวเองนะครับที่เป็นอาชีพของตัวเองไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร เดี๋ยวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะอย่างที่บอกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะครับไม่ว่าคุณจะคิดหาหนทางในการค้าขายในรูปแบบใหม่หรือว่า เปลี่ยนแปลงวิธีการขายเดิมๆที่มันไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าคุณลองใหม่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานธุรกิจส่วนตัวคืออะไรอ่ะสมมุติว่าถ้าคุณสมมุติถ้าคุณ ขออภัยครับขอแค่ขี้มูกแป๊บ สมมุติว่าถ้าคุณ กำลัง จับ ธุรกิจมีคุณทำอยู่แล้วคุณทำค้าขายขายของชำขายของทำขายของอะไรประเภทนี้ขายของชำขายของร้านโชห่วยธรรมดาทั่วไปเล็กๆของคุณ ถ้าเดือนนี้คุณคิดว่า ส่วนมากเขาก็คิดกันอย่างเงี้ยเนาะเดือนนี้ และเดือนนี้มันเป็นเดือนที่แบบ เข้าทางมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าถ้าคุณยังมีร้านเดิมอยู่และคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงร้านไม่อยากไปทำอะไรมากมายคุณก็ต่อเติมได้ใช่มันไม่ได้หมายความครอบคลุมถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวมันครอบคลุมถึงการต่อเติมเพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณก็ต่อเติมร้านเพิ่ม เสริมเติมอะไรเข้าไปในร้านขายของอะไรเพิ่มเติมหรือสมมุติเนี่ยสงกรานต์อย่างเงี้ย มีร้านขายของอยู่แล้ว กับตั้งร้านเพิ่มข้างหน้าเลย น้ำแข็งทรงน้ำแข็งใสอะไรก็ได้หรืออะไรขายนู่นขายนี่ ให้เข้ากับเทศกาลนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักอย่างว่าอย่างที่บอกไพ่มันบ่งบอกถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ร้ายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการค้าพวกที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือขายของออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่เดือนนี้ ถ้าคุณเคยขายครีมอยู่อ่ะพูดถึงออนไลน์บ้างถ้าคุณเคยขายครีมอยู่ ครีมอะไรอ่ะครีมอะไรช่วงสงกรานต์ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครีมอ่ะผมเพราะหน้าผมเนี่ยแม่ผมจะให้ใช้อะไรวะไอ้ครีมอะไรของโบราณอะไรอะนะ อะไรวะเนาะผมแม่ผมให้ใช้อะไรผมก็ทาผมไม่ได้ทาครีมผมไม่ได้สนใจเรื่องครีมเรื่องเคิร์มผมไม่ได้สนใจสวยงามหล่ออะไรหรอกนะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาขายครีมเขาขายกันยังไงเขาทำยังไงแต่ถ้าสมมติว่าคุณขายครีมแต่ก่อนนี้คุณขายครีมผิวขาวกระชับผิวกายเงี้ยเข้าช่วงสงกรานต์มันต้องขายครีมอะไรล่ะ ครีมกันแดดใช่ไหม ครีมกันแดดครีมที่ทำให้หน้าหายด้านจากที่หน้าด้านๆอยู่ที่แบบชอบเอาแก้มให้เขาจับเงี้ยแล้วก็ขายครีมกันหน้าด้านได้เนาะมันก็มีอะไรต่างๆมากมายที่คุณจะหาช่องทางนะครับ ดีสำหรับการงานทั้งสองอย่างทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วก็งานประจำนะจ๊ะ ส่วน การเงินมันสัมพันธ์กับการงานบอกทุกคลิปการเงินสัมพันธ์กับการงานแต่ว่ามันกลับได้ไพ่ผมหยิบได้ไพ่ที่มันยังอึดอัดอยู่นะมันยังการเงินมันยังอึดอัดแสดงว่าเดือนนี้ แม้อะไรมันจะดีขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกมันมีความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะความเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ให้ผล ที่ ดีสำหรับทุกคนเสมอไปนะครับบางคนเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงแต่มันเคยเกิดความเปลี่ยนแปลงเพราะความจำเป็นบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการค้าหรือการงานขึ้นมาบางคนก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปคือว่า ผลกระทบตรงนี้ก็คือว่าคุณอาจจะอึดอัดแล้วก็ภาวะการเงินมันก็ ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับ การเงินนี่คือผมดูโดยรวมเลยนะดูทุกคนเลยว่า ทุกคนที่มันจะได้รับผลกระทบทางการเงินเพราะว่าไพ่มันออกมาค่อนข้างอึดอัดนะครับอาจจะ ได้เงินมาแล้วก็จ่ายไปจนหมดนะครับบทจะมีเงินก็มีเงินเยอะ บทจะหมดก็หมดตูดนะครับถ้าไม่เหลือเลยนะครับในเดือนนี้นะครับมันยังต้องหามันยังต้องหมุนแบบอึดอัดอยู่นะจ๊ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับแต่เรื่องงานมันโอเคนะครับแต่เรื่องเงินมันยังต้องหมุนจนอึดอัดอยู่นะฮะคือเราไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าคนที่ดูคลิปเนี้ย ไม่ใช่ลูกเศรษฐีนะครับ ก็ต้องเจอแน่ภาวะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลูกเศรษฐีก็ไม่ต้องกลัวก็มองข้ามไปนะครับเพราะคุณมีเงินมีทองเป็นถุงเป็นถังอยู่แล้วคุณไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องการเงินกับใครคุณไปรอดูคลิปความรักดีกว่านะครับ โอเคครับเรื่องการเงินยังอึดอัดอยู่นะสำหรับชาวราศีพิจิกส่วนความรักต่อเลยความรักของชาวราศีพิจิก เดือนนี้สำหรับผู้ที่ มีภาวะรักซ้อนรักสามเศร้า ได้บทสรุปแน่นะครับคุณได้บทสรุปแน่แต่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะจบในรูปแบบไหนสำหรับใครบางคน จะจบในรูปแบบไหนผมไม่รู้แต่คุณได้บทสรุปแน่นอนเพราะว่ามันมีไพ่แห่งจุดจบอยู่นะครับ และไพ่ที่จุดจบที่ผมอยากจะบอกนะคือบางคนเป็นไพ่ บางคนน่าจะจบแบบเจ็บปวดนะครับ นี่ผมหมายถึงรักสามเศร้านะนี่ผมหมายถึงเรื่องราวรักสามเศร้านะครับไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วรักที่ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรจะต้องมาจบอะไรในเดือนนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผมพูดถึงรักสามเศร้านะครับรักสามเศร้าก็ได้ดึกๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคนที่มีรักสามเศร้าเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่นำไปสู่การยุติความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือเราเป็นคนถอยออกมาเอง หรือ เราเลือกที่จะ พอนะครับ ผมพูดแค่นี้แล้วเนาะมันฟังดูหดหู่แต่สำหรับคนที่โสดก็มันไพ่ มันมีโอกาสที่จะ ได้ก้าวหน้าได้คืบหน้าได้สนุกสนานกับความรักและสนุกสนานกับเพื่อนฝูง ผมคิดว่าผมไม่อยากโฟกัสนะคนโสดว่าคุณจะต้องหาแฟนหรืออะไรหรือเปล่าคนโสดอ่ะมันต้องการมีแฟนอยู่แล้วล่ะและยิ่งช่วงเทศกาลนะก็เราก็ เจอคนมากมายก่ายกองเราก็อยากจะมีความสุขนะครับ ก็เลย มันก็โอเคมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ความรักมากมายสำหรับคนโสดนะครับส่วนผู้ที่มีคู่แล้วและความรักไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี ด้วยนะจ๊ะว่ามันอย่างที่บอกมันจะมีความ เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ ดีขึ้นนะครับถ้าคุณแบบตกลงอะไรกันไม่ลงตัวหรือเคยทะเลาะกันเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะมา คุยมาเคลียร์มาอะไรได้แล้วก็ความรักจะมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างน้อยก็ไม่ตกลงไปกว่าเดิมนะจ๊ะเรื่องความรัก โอเคครับ สำหรับคนโสดก็ค่อนข้างดีสำหรับคนมีคู่และก็มีปัญหากันบ้างแต่ไม่มีเรื่องมือที่สาม ครับ โอเคนะครับขออภัยด้วยจริงๆครับเพราะว่าเมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับผู้ที่มีคู่ที่มันทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้เดือนนี้ก็คลี่คลายขึ้นในทางที่ดีแล้วก็คนโสดก็มีโอกาสที่ดีๆในด้านความรักนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกโสดต่อไปหรืออยากจะมีคนรักบ้างนะครับแต่ส่วนปัญหามือที่3นะครับเดือนนี้ต้องมีใครจบนะครับถ้าเราไม่จบเขาก็จบกับเรา ถ้าเราไม่ถอยเขาก็ถอยจากเรานะครับโอเคนะครับขอบคุณมากขอให้มีความสุขสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ สวัสดีครับคุณมีความสุขมากๆในเดือนสงกรานต์นะจ๊ะเล่นสงกรานต์ให้สนุกนะครับสวัสดีครับ